แพทพาลูกชายไปรับเบนซ์เรซซิ่งปล่อยตัวเย็นนี้เตรียมรับมือคอมเมนต์ชาวเน็ต ได้รับอิสรภาพแล้วสำหรับนายอัครกิตติ์วรโรจน์เจริญเดชหรือเบนซ์เรซซิ่งอดีตสามีของแพทณปภาหลังศาลฎีกามีคำสั่งยกฟ้องเจ้าตัวกับพวกในข้อหาสมคบค้ายาเสพติดเนื่องจากพยานหลักฐานมีไม่เพียงพอส่วนข้อหาฟอกเงินนั้นเบนซ์เรซซิ่งได้ติดคุกกว่า3 ปี 4 เดือนถือว่าครบกำหนดแล้วซึ่งจะมีการปล่อยตัวออกจากเรือนจำในวันนี้วันที่ 24 ตุลาคม 2566 เวลา 18 นาฬิกาโดยคุณแม่ของเบนซ์เรซซิ่งก็ได้เผยความรู้สึกว่าตื้นตันใจมากลูกชายโผเข้ากอดร่ำไห้หลังต่อสู้มานานกว่า 6 ปีทั้งยังได้โทรศัพท์ไปบอกแพทณปภาพร้อมกับยืนยันว่าแพทจะพาน้องเรซซิ่งไปรับเบนซ์ที่เรือนจำคลองเปรมด้วยในเย็นนี้ทางด้านนาฟหลานสาวแพทณปภาก็ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับแพทและเบนซ์เรซซิ่งในวันแต่งงานของทั้งคู่ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์กันสนั่นนอกจากนี้เจนจินดาเพื่อนสนิทของสาวแพทณปภาก็ได้ยืนยันอีกเสียงผ่านคลิปเล่าข่าวทางช่องโซเชียลของตนเองโดยได้โทรถามสาวแพทแล้วโดยยืนยันแพทกับน้องเรซซิ่งจะไปรับพ่อของเขาด้วยตัวเองโดยมีเจนไปด้วยเป็นเพื่อนทั้งนี้เจนก็ยังได้บอกอีกว่าในมุมมองของเราฐานะที่เป็นป้าก็อยากให้เรซซิ่งได้เจอพ่อของเขายินดีที่เขาได้ออกมาแต่ก็เข้าใจยอมรับความเห็นของชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาในโลกโซเชียลมีแฮชแท็กเบนซ์เรซซิ่งขึ้นมาแล้วเจนคุยกับแพทว่าก็เตรียมตัวรับแรงกระแทกพร้อมกับคอมเมนต์ชาวเน็ตแล้วกันเกี่ยวกับประเด็นพ่อของน้องเรซซิ่ง